นั่งแล้วใส่แมสไว้เลยครับพี่
นั่งดื่มนี้ตายพอดีนะนั่งดื่มเนี่ยบอกแฟนนี่บอกเนี่ยแฟนจริงเนี่ย
ไกลหรือเปล่าครับ
รถนั่ง ชี้เลยชี้เลย
เอาไปเอามามันยอมรับหนูว่าผิดเองหนูก็เลยไปสั่งของพี่ต๋องอ่ะพี่ชายพี่หนึ่งอ่ะ
วันนี้มาทำไมครับ
แฟนคลับ ตามมาให้
ตามมาให้ใครพี่
ตามมาให้ผมนี่เลย
อ๋อ พี่เป็นนักร้องเหรอ
ฮะ
พี่เป็นนัก
เขาเป็นแฟนคลับ
อ๋อเป็นแฟนคลับคาราบาว
แล้วก็แฟนคลับมาเจอกันแล้วก็เอามาให้
อ๋อแฟนคลับกับแฟนคลับมาให้ อ๋อ คือพี่มาดูคอนเสิร์ตคาราบาว แล้วไปรู้จักกับแฟนคลับได้ไงพี่
โอ้โห แต่ละคนแต่ละคนไม่เห็นนะคาราบาว
อ๋อ
นี่ก็เป็นคนขายของแล้วรู้จักกับเขา
อ๋อ
แกซื่อๆไง แล้ววันนี้แฟนคลับเยอะมากเลยพี่
อ๋อ
นานๆเพิ่งเริ่มเล่นไง
คือก็แฟนคลับคาราบาวอีกคนก็มาให้พี่เขา
คือแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าแบบว่ามันผิดไหมมันอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลย
มันแค่ต้นแค่นี้มันไม่น่ามีอะไรนะ
อ๋อ
บรรดาแฟนคลับอะ
ไม่ได้แล้วอะไร
ประจำแกมาแกก็อุดหนุนสินค้าประจำไงแล้วพอแกบอกเอ้า ซวยเลย
ใส่ถุงต้องช่าง
ผมก็เลือกก็อยู่ว่ามันค่อยกินได้หรืออย่างเงี้ย ลงมาให้ใช่ไหมล่ะ
อืมอืม
เขายกมาให้เลยเหรอ
เขาก็ใส่รถส่งมาเหมือนกัน
เขาเป็นเบาหวานด้วยไงครับเขาก็กล่าวว่าเอาไปปลูกจะไว้ต้มกิน
เพราะมัน ยกมาตั้งนานแล้วกว่าจะได้เล่นนะพอเจอกันก็เอา
เอามาให้
ผมมาฝากนะอ้าวผมจะไปทำอะไรว่าผมก็ไม่ค่อยจะคนดูคนอะไร ก็ตั้งไว้ในรถนั่นแหละ
ในรถพี่นะ
เอ้า นะ
รถในรถของพี่อะ
ก็ตั้งไว้นั่นเอ้า